เชื่อไหมครับว่าอนาคตของการเกษตรในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือเทคโนโลยีความแม่นยำสูงนี่แหละครับ ที่จะเข้ามาพลิกโฉมทุกอย่างที่เราเคยรู้จักกันมาเลย และหัวใจที่ว่าเนี่ยมันสรุปได้ในประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ ก็คือทำน้อยได้มาก ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือการท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเลยนะ ว่าการเกษตรเนี่ยลงแรงน้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะขึ้น มันเป็นไปได้จริง แต่คำถามก็คือ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ กับอาชีพที่แบบขึ้นชื่อว่าต้องใช้แรงงานหนักมาตลอด คำตอบก็คือ เป็นไปได้ครับ แล้วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะเทคโนโลยีนี่แหละครับ คำตอบมันก็คือการที่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ เปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย ที่เจอปัญหาทั้งต้นทุนสูง ทั้งขาดแคลนแรงงาน ไปสู่ยุคของ Smart Farming ที่เดี๋ยวนี้มันจับต้องได้จริงแล้วนะครับ แล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย เอาละครับ มาดูกันที่ส่วนแรกเลย เครื่องมืออัจฉริยะในสนาม ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมาดูกันเรื่องของระบบอัตโนมัติกับหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่บอกได้เลยว่าเข้ามาช่วยงานในไร่กันแบบตรงๆเลย คือเวลาเราพูดถึงระบบอัตโนมัติในยุคนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงแค่เครื่องจักรธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือเครื่องจักรที่ฉลาดขึ้นเยอะเลย มันสามารถทำงานซ้ำๆที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากๆ ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูล ไปจนถึงการลงมือทำจริง ๆ ในแปลงเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ มีโดรนบินขึ้นไป ไม่ใช่แค่บินเล่นๆนะ แต่บินเพื่อสำรวจแล้วก็วิเคราะห์แปลงเพาะปลูกของเราเลย เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ระบบฉีดพ่นที่เรียกว่า Spot Spraying ซึ่งมันก็จะฉีดพ่นยาหรือปุ๋ยแค่ตรงจุดที่มีปัญหาจริง ๆ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ข้างล่างก็มีหุ่นยนต์ภาคพื้นดิน วิ่งกำจัดวัชพืชไปพร้อม ๆ กันเลย สุดยอดไหมล่ะครับ ความแตกต่างนี่มันชัดเจนมากเลยนะครับ จากเมื่อก่อนที่เราพ่นยากันแบบเวียงแวง คือพ่นไปทั่วทั้งแปลงเลย มันสิ้นเปลืองมากๆ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นการพ่นแบบเฉพาะจุดได้ คือตรงไหนมีปัญหาก็จัดการแค่ตรงนั้น พูดง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีแบบปูพรม มาการใช้เท่าที่จำเป็นจริง ๆ แล้วแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็ช่วยลดต้นทุนทั้งปุ๋ยทั้งสารเคมีลงไปได้แบบมหาศาล โอเคครับ นั่นคือเรื่องของเครื่องมือในสนาม ต่อไปในส่วนที่ สอง โรงเรือนและฟาร์มแห่งอนาคต ทีนี้เราจะขยับจากการทำงานในแปลงเปิด มาสู่การควบคุมสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลย เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หัวข้อนี้คือเรื่องของโรงเรือนอัจฉริยะกับ เอ ไอ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเราเอาสมองกลอย่าง เอ ไอ เนี่ยมาทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ เราจะสามารถเปลี่ยนโรงเรือนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเหมือนห้องทดลองสุดล้ำที่สร้างสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ให้พืชของเราเติบโตได้เลย นวัตกรรมในกลุ่มนี้ก็มีตั้งแต่ตัวโครงสร้างโรงเรือนเองเลยนะครับ ที่เดี๋ยวนี้มันทนทานขึ้น ป้องกัน ยู วี ได้ดีขึ้น ไปจนถึงระบบให้น้ำให้ปุ๋ยที่ควบคุมด้วย เอ ไอ คือมันจะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ในดินแบบ Real-time เลยนะ แล้วก็ให้ตามที่พืชต้องการเป๊ะๆ แล้วที่ล้ำไปกว่านั้นอีกก็คือ Plant Factory หรือที่เรียกกันว่าโรงงานปลูกพืช ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในตึกที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้แหละครับคือคำตอบของการทำเกษตรใจกลางเมืองเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้ว พลังแห่งนวัตกรรมชีวภาพ คราวนี้นวัตกรรมมันจะลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง คือลงไปถึงระดับชีวภาพเลย เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้พืชจากข้างในครับ นวัตกรรมชีวภาพหรือ Bio Innovation เนี่ย พูดง่ายๆก็คือการใช้วิทยาศาสตร์ชีวภาพขั้นสูง เข้ามาช่วยทำให้พืชแข็งแรงจากภายใน แล้วก็ให้สารอาหารที่เหมาะกับมันแบบเป๊ะๆ เหมือนเป็นการปรับแนวคิดเลยครับ จากที่เมื่อก่อนเราจะคอยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ก็เปลี่ยนมาเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลย หัวใจหลักๆ ของเรื่องนี้มีอยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกเลยคือวัคซีนพืช ใช่ครับ ฟังไม่ผิด วัคซีนสำหรับพืช หลักการก็คล้ายๆ กับวัคซีนของคนเราเนี่ยแหละ คือมันจะไปกระตุ้นให้พืชสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยตัวเอง ส่วนอย่างที่ สอง คือ ปุ๋ยสั่งตัด อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือเกิดจากการที่เราไปวิเคราะห์ดินอย่างละเอียดก่อน แล้วก็ผสมปุ๋ยที่ให้สารอาหารเท่าที่พืชต้องการจริง ๆ ไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินด้วย โอเค เราเห็นเทคโนโลยีสุดล้ำกันไปเยอะแล้วนะครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วผลลัพธ์จริง ๆ ที่เกษตรกรจะได้รับล่ะ มันคืออะไร สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วตัวเลขนี้มันคืออะไร มันคือเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนที่ลดลงไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย หรือค่าสารเคมี ต้นทุนพวกนี้ลดลงได้เยอะขนาดนี้ก็เพราะเทคโนโลยีความแม่นยำสูงที่เราเพิ่งดูกันไปนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการพ่นยาเฉพาะจุด หรือว่าการให้ปุ๋ยแบบสั่งตัดนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงในแต่ละด้านกันนะครับ เริ่มจากต้นทุน จากที่เคยสูงแล้วก็คุมยาก ตอนนี้ก็ลดลง แถมยังแม่นยำขึ้น ส่วนปัญหาเรื่องแรงงานก็แก้ได้โดยระบบอัตโนมัติ มาดูที่ผลผลิตกันบ้าง จากที่เคยคุณภาพไม่แน่นอน ตอนนี้กลายเป็นเกรดพรีเมียม คุณภาพสม่ำเสมอ และที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะ คือเรื่องสุขภาพของเกษตรกรก็จะดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่าสัมผัสสารเคมีน้อยลง เรียกได้ว่าดีขึ้นทุกมิติเลยจริง ๆ ครับ ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือประโยคนี้เลยครับ ผลลัพธ์สุดท้ายของการนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ คือการที่เกษตรกรจะเหนื่อยน้อยลง แต่มีรายได้และสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งนี่แหละครับคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของการทำเกษตรกรรมในยุคใหม่ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะครับว่า ในบรรดานวัตกรรมทั้งหมดที่เราได้ดูกันไปวันนี้เนี่ย คิดว่าเทคโนโลยีชิ้นไหนที่จะเข้ามามีบทบาท แล้วก็เปลี่ยนแปลงภาคการเกษตรของไทยได้มากที่สุดในอนาคตอันใกล้นี้ครับ